เราถือเงินเป็นฟ่อนๆแล้วก็เต้นไปเรื่อย หรือบางทีเราเห็นใน MV ฮิปฮอปที่แบบ เหมือนแบบมีความสุขเงินเยอะก็เต้นกับเพลงโปรยลงบนตัวฉันอะเหมือนแบบว่า อะไรแบบนั้นเลยมีความสุขมากเวอร์ให้เงินจัดการใช้เงินแก้ปัญหา เวลาแบบมีปัญหาอะไรมากมาย และมา money talk โอ้ยน้ำมาแตกแล้วว่ะ น้ำมาแตกแล้วว่ะ
But can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแปลเพลงในซิงเกิลอัลบั้มนะคะของน้องลิซ่าละลิสาจ้า เย้ แต่งตัวมาเต็มขนาดนี้แล้วนะคะ ไม่ได้แค่จะมาโชว์ลุคนี้อย่างเดียวแต่เราจะมาแปลเพลงด้วยค่ะ วันก่อนเนี่ยได้แปลเพลงลาลิสาไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูกดย้อนดูในช่องได้เลย วันนี้จะมาแปลเพลง Money นั่นเองนะคะ เป็นซิงเกิลที่ 2 ในอัลบั้มเดี่ยวของน้องนะคะ เพลงเนี่ยปล่อยออกมาแล้ว MV ยังไม่มา แต่ในเมื่อเพลงมาแล้ว เนื้อร้องมาแล้วดิฉันก็จัดแปลให้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ มาเรามาดูความหมายของเพลงกันค่ะ
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah.
It's the end of the month and the weekend มันเป็นวันสิ้นเดือนและยังเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์อีกด้วย วันสิ้นเดือนรู้ใช่ไหมคะว่ามันพิเศษยังไงนะคะ ก็คือ เงินเดือนออกค่ะ วันสิ้นเดือนก็คือวันเงินเดือนออกนั่นเองจ้า I'ma spend this check everything on me yeah ฉันจะใช้เงินเช็คนี้ เช็คก็คือ ภาษาไทยเรียกว่าธนบัตรตราสารนั่นเอง แต่อาตาก็คงไม่ได้ใช้คำนั้นนะคะอาตาก็จะใช้คำว่าเช็คไปเลย <laughs> ทุกคนเข้าใจพร้อมกันนะคะ คือฉันจะใช้เช็คนี้ คือบางคนเวลาเขาทำงานเขาได้เงินเป็นเช็คแล้วต้องเอาไปขึ้นเงินถูกไหมคะ เอาไปเข้าบัญชีฉันจะใช้เงินเช็คนี้ สั่งเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เช็คเนี่ยมันใช้แทนเงินสดได้เหรอคะ
เช็คใช้แทนเงินสดได้ตั้งนานแล้วค่ะทุกคนนะคะeverything on me สั่งเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองคำว่า on me เนี่ยไม่ได้แปลว่าอยู่บนตัวฉัน แต่แปลว่าเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เช่น เราไปเที่ยวกับเพื่อนที่บาร์แล้วเราก็บอกว่า drinks on me ก็แบบว่าเพื่อนสั่งเครื่องดื่มได้เลย เดี๋ยวฉันจ่ายให้เองอะไรแบบนี้ค่ะ
I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself.
I'ma tip myself I'ma spend it on myself ฉันจะให้ทิปตัวเองก็คือเหมือนแบบซื้อของให้ตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง I'ma spend it on myself ฉันจะซื้อของบำเรอตัวเอง spend it on myself ไม่ใช่ว่าเอาเงินมาจ่ายจ่ายลงบนตัวเองแต่คือซื้อของให้ตัวเองนั่นเองค่ะ I'ma drop it like it's pouring. I'ma pour it on myself ฉันจะโปรยเงินให้เหมือนสายฝน pouring ก็คือจริงๆ pouring มันคือการเทเหมือนเราเท ของเหลวเทลงในแก้วอะไรเงี้ยแต่เขาหมายถึงว่าเขาจะโปรยเงินแบบเอาไปให้เหมือนสายฝนมันเทร่วงหล่นลงมา โปรยลงบนตัวฉันอะเหมือนแบบว่า อะไรแบบนั้นเลยมีความสุขมากเวอร์
Check, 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 check the money making bank account number.
Check, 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 check the money เช็คตรงนี้เนี่ยก็เหมือนแบบทั้งเช็คเงิน แล้วก็เช็คที่แปลว่าตรวจสอบนะคะ แล้วประโยคต่อไปก็คือ check that money ก็คือไปเช็คดูเงินพวกนั้นสิ คือเงินของฉันน่ะมันแบบไปดูได้เลย แล้วก็ตอนท่อนเนี้ยมันก็จะมีเสียงแบบชวิงชวิงชวิงอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมันเป็นเสียงเหมือนเสียงเงิน เสียงเงินกระทบกัน หรือว่าเสียงแบบเวลาแคชเชียร์เขากดเครื่องอะกดจึ๊กแล้วมันก็จะจึ้งออกมาคือเสียง sound effect พวกนี้ส่วนมากจะใส่ในเพลงที่แบบพูดถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ย ถ้าเกิดฝรั่งเขาจะเรียกว่าเสียง ka-ching อะไรเงี้ยอะชิงประมาณนี้นะคะ Making bank account number ทำยอดตัวเลขในบัญชีให้ปังนะคะ จริงๆคำว่า making number เนี่ยหมายถึงแบบเวลาสมมุติเราเป็นเซลล์แล้วเรามียอดเราจะต้องทำให้มันถึงยอดทำตัวเลขให้มันถึงเป้าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในบริบทนี้เขาหมายถึงว่าในสมุดบัญชีของฉันใน account ของฉันในบัญชีของฉันเนี่ยมีตัวเลขเยอะมากตัวเลขเยอะก็คือมีเงินเยอะใช่ไหมคะถ้าไม่มีเงินฝากมันก็จะไม่มีตัวเลขในบัญชีถูกไหมคะคือฉันแบบทำเงินได้เยอะอะมีเงินเข้ามาในบัญชีแบบเยอะมาก
That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made 100 bands.
That's that shit that's never getting bounced on ya มันเป็นอะไรที่ไม่มีวันจะได้เกิดขึ้นกับเธออะคือการที่แบบในบัญชีมีเงินตัวเลขเยอะๆอะเป็นอะไรที่ฉันมีและเธอก็จะไม่มีวันได้มี เพราะเธอคืออะไร ไม่ปังเท่า เออ Bitch, I do the money dance. I just made 100 bands. Bitch ก็คือแบบหล่อน นี่เธอ นี่หล่อนนะ I do the money dance. Money dance ก็คือเหมือนแบบเราถือเงินเป็นฟ่อนๆ แล้วก็เต้นไปเรื่อย หรือบางทีเราเห็นใน MV ฮิปฮอปที่แบบ เหมือนแบบมีความสุขเงินเยอะก็เต้นกับเพลงกับเงินไปเรื่อยอะไรอย่างนี้นะคะ I just made 100 bands ก็คือฉันทำเงินได้เป็นร้อยร้อยปึกเลยนะคะ band เนี่ยก็คือเงินที่มันมัดเป็นปึกๆ มีมูลค่า 1,000 US ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงว่าเขาทำเงินได้ 1,000 US ดอลลาร์แต่หมายถึงว่าได้มาเป็นร้อยร้อยปึกๆ เป็นแบบหลายแบบเยอะมากอะ
When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph.
When the store say sign for it, I'ma leave my autograph. เวลาร้านค้าบอกว่าโทษนะครับเซ็นตรงนี้หน่อยนะคะ เหมือนเวลาเราจ่ายบัตรเครดิตอะบางทีเขาจะต้องให้เซ็นหรืออะไรเงี้ย ฉันก็จะแบบ ฉันก็เซ็นไปเลย คือไม่ได้คิดอะไร คือก็อยากได้ก็ซื้อเลย ไม่ได้สนใจ ไม่ได้แบบต้องมานั่งคิดเยอะ บอกให้เซ็นก็เซ็นไปเลย
Dollar Dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels.
Dollar bills dollar bills เงินจ๋าเงินทั้งหลาย จริงๆ dollar bills ก็หมายถึงแบงก์ดอลลาร์นั่นแหละ แต่ว่าในที่นี้เขาไม่ได้หมายถึงเฉพาะแบงก์ดอลลาร์อย่างเดียว แต่หมายถึงเงินอะทั่วๆไปแบบเงินจ๋าเงินทั้งหลาย เงินเงินเงินที่เราบูชานะคะ Watch it falling for me ดูพวกมันปลิวร่วงลงมาสิคือแบบมันเยอะแยะมากมายปลิวร่วงลงมาเหมือนฝนตกเนาะ I love the way that feels ฉันชอบความรู้สึกนี้จังเลย ชอบความรู้สึกที่แบบมีเงินเยอะแยะโปรยปรายจังเลย
Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels.
Dollar bills dollar bills เงินจ๋า เงินทั้งหลาย keep on falling for me ร่วงหล่นลงมาใส่ฉันเรื่อยๆเลย อย่าหยุด คือแบบมีเงินเข้ามาในบัญชีทำเงินได้เยอะๆเลย อย่าหยุด I love the way it feels ฉันชอบความรู้สึกนี้จัง
I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this bread so yummy, yeah.
I came here to drop some money dripping on my money ฉันมาเพื่อใช้เงิน I came here to drop some money ไม่ได้แบบว่า ฉันมาเพื่อทำเงินหล่น ไม่ใช่อย่างนั้นว่าจะมาเพื่อเอาปากแบบทำเงินหล่นไม่ใช่แต่คือ มาเพื่อใช้เงินนะคะ ใช้เงินของฉันให้หมด ไม่ได้หมายถึงว่าจะใช้หมดแบบหมดจริงๆอะหมดทั้งชีวิตจริงๆแต่หมายถึงว่าจะใช้เยอะๆเลยวันนี้จะใช้เงินจะซื้อของอะไรแพงๆไปเลย ใช้ให้แบบเรียบฟาดให้เรียบเปให้หมด เออ drop some money all this bread so yummy drop some money ก็คือใช้เงินนะไอ้ตาขอแปลว่าแบบขอเปย์หน่อยวันนี้จะเปย์ให้หมด เงินพวกนี้นะมันหอมหวานคำว่า bread ที่แปลว่าขนมปังนะคะ ก็เป็นสแลงแปลว่าเงินได้เหมือนกันนะคะ
Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Twerking twerking when I buy the things I like twerk เขย่าตูดไปเลยสิคะ เวลาที่ฉันซื้อของที่ฉันชอบอะคือเขาอาจจะเขย่าตูดจริง ๆ หรือไม่ได้เขย่าตูดจริง ๆ แต่หมายถึงเวลาซื้อของที่ชอบอะแล้วมันแบบ happy อะซื้อไปก็เต้นไปแบบอุ้ยฉันจะได้อะไรอย่างนี้ไปละ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบซื้อแล้วก็ happy นะคะ Dollar dollars dropping on my ass tonight แบงค์ดอลลาร์เนี่ยโปรยปลายลงมาบนก้นของฉันเลยจากคืนนี้ ก็อย่างที่บอกไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นแบงค์ดอลลาร์จริงๆก็ได้แต่หมายถึงเงินน่ะโปรยปลายลงมาเลยจ้าที่เขาหมายถึงว่าโปรยปลายอาจจะหมายถึงโปรยปลายจริง ๆ หรือว่าอาจจะหมายถึงทำงานแล้วก็ได้เงินเยอะหลั่งไหลเข้ามาเลยจ้าเข้ามาหาใจเลยจ้าไม่หยุดเลยจ้า
Everyone silent. Listen to my money talk.
Everyone silence ทุกคนเงียบ Listen to my money talk เงี่ยหูฟังเงินของฉันพูดสิเออเหมือนแบบเงินมันเยอะมาก จริงๆ สำนวนคำว่า money talk เนี่ยแปลว่าให้เงินจัดการ ใช้เงินแก้ปัญหา เวลาแบบมีปัญหาอะไรมากมาย และ my money talk เอาเงินไป เอาเงินฟาดไปแล้วหล่อนไปจัดการปัญหาให้เจ้เดี๋ยวนี้ อะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะ
And now I like it. Yeah, everyone know what I mean, me.
เป็น how I like it ใช้เงินแบบตามใจฉัน ฉันอยากใช้เงินกับสิ่งนี้ซื้อสิ่งนี้ฉันก็ใช้ Yeah, everyone know what I mean ใช่ทุกคนรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร หมายถึงว่า
When it's a green, when it's a green, that mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want.
When they say green, when they say green, that mean go เขาบอกว่าเมื่อพวกเขาเห็นสีเขียว สีเขียวในที่นี้เขาหมายถึงสองอย่างค่ะ 1. สีเขียวไฟจราจรใช่ไหมคะ แล้วก็ 2 สีเขียวก็คืออะไรแบงค์ดอลลาร์นะคะ ไม่ใช่แบงค์20นะคะ เพราะว่าเราเห็นสีเขียวแบงค์20 เราไม่ตื่นเต้นนะคะ มูลค่ามันไม่สูง <laughs> แล้วแบงค์ดอลลาร์มันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ When they see green พวกเขาเห็นแบงค์สีเขียวเนี่ย เขาก็มันก็หมายถึงว่าไปได้ เวลาเราเห็นแบบตามถนนเป็นไฟสีเขียวก็คือเราขับต่อไปได้ แล้วก็เวลาเราเห็นแบงค์สีเขียวก็คือมันมีมูลค่ามันคือเงิน เราเห็นแบงค์สีเขียวก็คือแบบคนรวยก็คือซื้อได้ซื้อความสุขอะไรใดๆได้ Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. เอาอะไรก็ตามที่ฉันต้องการมาสิ ฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ ประมาณนี้ คือถ้าแปลว่าเอาอะไรก็ตามที่ฉันต้องการมาสิ คือมันจะตรงตัวมากถามว่ามันถูกไหมมันก็ถูกแต่มันตรงตัวมาก แต่จริงๆถ้าเป็นภาษาพูดอะก็แบบฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากได้ไอ้นั้นก็ต้องได้ได้ไอ้นี่ก็ต้องได้เอามาให้หมดเลย อะไรประมาณนั้น
Check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on your.
Check that money making bank account number. เช็คดูเงินพวกนั้นสิ ทำยอดตัวเลขในบัญชีเนี่ยให้ปัง ให้เงินเยอะให้รวยเหมือนฉัน That's that shit that's never getting bounced on ya. มันเป็นอะไรที่จะไม่มีวันได้เกิดขึ้นกับเธอ
Bitch, I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph.
Bitch, I do the money dance. I just made 100 bands. นี่หล่อนฉันนะเต้นรำกับเงินของฉันแบบ ฉันน่ะทำเงินได้เป็นร้อยๆ ปึกเลยเลยอะ When the store say sign for it, I'ma leave my autograph. เวลาร้านค้าเขาบอกว่าอ๋อรบกวนเซ็นตรงนี้หน่อยนะคะ เวลาเราซื้อของอะนะบัตรเครดิตบางทีมันต้องเซ็น ฉันก็เซ็นไปเลย ฉันก็เซ็นลายเซ็นให้ไปเลยไม่ต้องคิดมากอะไรใดๆ ฉันก็แบบเซ็นแล้วก็ไปช็อปต่อเลย
อันนี้ลิซ่าหรืออายตาคะ
ลิซ่าค่ะเราจนค่ะ เราจ่ายค่าชุดเนี่ยก็หมดแล้วค่ะ <laughs> ทำวิดีโอเราก็ไม่ได้ตังค์ด้วย
Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels.
Dollar bills, dollar bills เงินจ๋า เงินทั้งหลาย Watch it falling for me ดูพวกมันปลิวร่วงลงมาสิ I love the way that feels ฉันชอบความรู้สึกนี้จัง ความรู้สึกอะไรคะ ความรู้สึกรวยค่ะ รวยสามารถเป็นความรู้สึกได้นะคะ
Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels.
Dollar bills, dollar bills เงินจ๋า เงินทั้งหลาย keep on falling for me ร่วงหล่นลงมาใส่ฉันเรื่อยๆเลยนะคะ อย่าหยุด I love the way it feels ฉันชอบความรู้สึกนี่จังใครๆก็ชอบอะแม่เวลามีเงินน่ะ ต้นเดือนน่ะ เออ ก็ชอบ แต่เวลาวันที่ 20 เงินแล้วไม่ค่อยเหลือแล้วก็ไม่ค่อยชอบนะคะ
I came here to drop some money, dropping all my money.
I came here to drop some money, dropping on my money ฉันมาเพื่อใช้เงินนะคะ ใช้เงินของฉันให้หมด ให้เรียบ ฟาดเรียบ เปยับนะ
Drop some money, all this bread so yummy, yeah.
Drop some money, all this bread so yummy ขอเปย์หน่อยนะคะ เงินพวกนี้เนี่ยมันช่างหอมหวาน อย่างที่บอกคือ bread เป็นสแลงแปลว่าเงินได้เหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าขนมปังได้อย่างเดียว ต้องดูตามบริบทนะ ถ้าอย่างเงี้ยพูดเรื่องการใช้เงินแล้วจะมาบอกว่าขนมปังหอมจังเลยก็ไม่ใช่ปะจ๊ะ
Twerking, twerking, when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Twerking, twerking when I buy the things I like. Twerk เขย่าตูดไปเลยสิคะ เวลาที่ฉันซื้อของที่ฉันชอบอะคือช็อปไปเต้นไปแบบอุ๊ย happy จังเหรอเออ dollar dollars dropping on my ass tonight แบงค์ดอลลาร์โปรยปลายลงมาบนก้นฉันเลยจ้ะคืนนี้ อาจจะไม่ได้หมายถึงก้นแบบจริงๆมันมาโปรยอะไรตรงนี้ก็ไม่ใช่แต่หมายว่าโปรยปลายแบบมาบนตัวบนร่างฉันเลยสิคะคำว่าก้นเนี่ยบางทีเวลาเราเห็นในพวกแบบสำนวนคำพูดในเพลงในคำพูดปกติเนี่ยของฝรั่งอะไม่ได้หมายถึงก้นจริงๆในบางครั้งเหมือนบางทีเราพูดกีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายถึงแบบน้องซิมีจริงๆ แต่ก็คือเป็นคำสร้อยที่คนเขาใช้กันทะลึ่งทะลึ่งหน่อยๆอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ถึงขั้นว่าหยาบคายมากเวลาพูด ass อะไรขนาดนั้น แต่ก็แบบเออทะลึ่งทะลึ่งหน่อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ
Some money, dropping all my money. Drop some money, all this rice so yummy, yeah.
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this bread so yummy, yeah.
ท่อนนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ drop some money, dropping all my money ฉันมาเพื่อใช้เงิน ใช้เงินของฉันให้หมดให้เรียบ drop some money, all this bread so yummy ขอเปย์หน่อยเงินพวกนี้นะมันหอมหวานจังเลย
My money moves, money I choose. Leave my shoes, walking on you, my money rules.
My money moves, money I choose เงินของฉันเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ เงินที่ฉันเลือกใช้เองตามใจ Money moves แปลว่าเงินน่ะมันขับเคลื่อน บางทีเราเอาเงินไปทำลงทุนนั้นธุรกิจนั้นธุรกิจนี้ มันขับเคลื่อนมันงอกเงยมันเติบโตนั่นเองนะคะ เงินมันไม่ได้อยู่ของมันเฉยๆนะคะ Money I choose ก็คือเงินที่ฉันเลือกใช้เองตามใจ ฉันจะเลือกใช้เงินนี้ไปซื้ออันนั้น เลือกใช้เงินนั้นไปใช้อันนู้นอะไรอย่างนี้นะคะ Celine my shoes walking on you my money rules ใส่รองเท้า Celine เดินเหยียบหน้ามึงเลย อุ้ยแรงมาก ใส่รองเท้า Celine เดินเหยียบหน้าเธอเลย แต่คือ energy เป็นแบบนี้ก็คือน้องเป็น brand ambassador ของ Celine อยู่แล้วปาจะให้น้องไปใส่รองเท้าอะไรช้างดาวก็ไม่ได้น้องก็ต้องใส่รองเท้า Celine อยู่แล้ว ไม่ใช่ช้างดาวไม่ดีเพราะอะไรดิฉันก็ใส่อยู่แล้วนะคะคำว่า walking on you ไม่ได้หมายถึงไปเดินเหยียบบนตัวใคร แต่คือเป็นคำเหมือนแบบคือเหยียดอะเหยียบหน้า คือไอตาชอบคำว่าเหยียบหน้ามันดูสะใจอะคือก็แบบเหยียดเหยียดอะคือฉันเก๋กว่า ฉันเหนือกว่าเธออะฉันอยู่บนตัวเธอ ฉันอยู่สูงกว่าเธอ My money rules แปลว่าเงินฉันเจ๋งสุด เป็นสำนวนนะคะ something หรือว่า somebody rules แปลว่าเจ๋งสุด เจ๋งกว่าคนอื่น เช่นแบบ my money ก็คือเงินของฉัน rules เจ๋งกว่าคนอื่นนั่นเอง เป็นสำนวนแสลงที่เราใช้ได้ในชีวิตประจำวันแบบว่า โห พี่เมย์ rules วันนี้พี่เมย์แบบเจ๋งสุดเลย อะไรแบบนี้นะคะ
My money moves, money I choose. Watch out my ones, yes, and dollars be dropping on you, you, you.
My money moves, money I choose อันนี้ก็จะเป็นท่อนเดิม เงินของฉันเป็นตัวขับเคลื่อน เงินที่ฉันเลือกใช้เองตามใจ Watch how my wons and yens and dollars be dropping on you, you, you จงดูเงินวอน เงินเยน เงินดอลลาร์ที่โปรยปรายลงบนเธอสิ ก็คือบอกว่าฉันเนี่ยทำงานได้เยอะ ได้เงินเยอะ ไม่ใช่ได้เงินแค่สกุลเดียวสกุลวอน no จ้ะ เงินเยนก็ได้ เงินดอลลาร์ก็ได้เพราะน้องก็ดังแบบ global อยู่แล้วป้าอะไรงี้นะคะคำว่า dropping on you เนี่ยหมายถึงว่าเหมือนแบบโปรยปรายอวดอะคือแบบ โปรยโปรยใส่หน้าไปเลยแบบ อวดอะไรเงี้ยไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะเอาเงินไปโปรยใส่คนนั้นจริงๆ แต่คือแบบอวดอะก็เงินเยอะอะก็แบบ โชว์ใส่หน้าไปเลย เออ อันนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเดินเดินเดินคือเพลงบางทีเขาจะมีแบบคำให้ติดหูอะไรลาลาลาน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 าอะไรอย่างนี้นะคะ
Dropping on you.
Drop it on you นะก็คือโปรยปลายใส่หน้าเธอไปเลย ดูสิเงินฉันเยอะแยะ นี่นะคะก็จะเป็นแปลเนื้อเพลงเพลง Money นะคะ by น้องลาลิสาของเรานั่นเองจ้า ถ้าใครชอบแปลเพลง Money ของน้องลาลิสานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาหน่อยนะคะ ส่วนใครที่ถ้ายังไม่ได้ดูแปลเพลงลาลิสานะคะ ก็สามารถกดย้อนไปดูได้ในช่องนั่นเองนะจ๊ะ คืออัลบั้มนี้ตาไม่แน่ใจว่ามีกี่เพลง แต่เท่าที่เห็นมีปล่อยมา 2 เพลงแต่ก็จัดแปลเพลงให้เลย แต่ถ้ามีเพลงใหม่ๆอะไรมาอีกก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะคะ เผื่อตามไม่ได้ติดตามเทรนด์เนาะว่าอะไรมาอะไรเงี้ย จะได้มาบอกกันว่าอุ้ยพี่ตาอันนี้มาใหม่เลิศควรแปลก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกลจกำลังใจให้กันด้วย ถึงแม้ว่าวันนี้จะแต่งลุคน้องลิซ่านะคะ แต่อยากจะบอกว่าอย่าลืม #BeYourBest ไม่ต้องอยากดีอยากสวยอยากเด่นแบบใครหรอก แค่เป็นตัวเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ
So can I get some closure? Stay right where you
คือ อยากจะบอกว่าเพลงนี้ออกมาคือแบบมีความเป็นตัวน้อง มีความเป็นเด็กแสบเด็กซ่าชอบมาก ถูกจริตมาก เอ้ยไอเด็กคนนี้มันเก่งนะ
deserve.